เริ่มต้นช่วงเที่ยงวันนี้นะครับไปกันที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลปัณรสมวารเนื่องในโอกาสครบรอบ สิบห้า วันถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลปัณรสมวารครบ สิบห้า วันถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีพลตำรวจเอกกิตตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยนางกนกวรรณพันเพชรนายกสมาคมแม่บ้านตำรวจคณะข้าราชการตำรวจระดับผู้บังคับบัญชาและสมาชิกสมาคมแม่บ้านตำรวจเข้าร่วมในพิธีด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ภายในพิธีได้มีการประกอบพิธีทางสงฆ์เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลและร่วมประกอบพิธีตักบาตรแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง บรรยากาศในพิธีเป็นไปด้วยความสงบและเปี่ยมด้วยความจงรักภักดีของข้าราชการตำรวจและผู้ที่ร่วมในพิธีที่น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นเหนือเกล้าของพระองค์ท่าน